สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีอาจารย์ ทุกท่านนะครับ วันนี้พบเจอกันวันหยุดนะครับวันหยุดวันเสาร์ ตอนเช้าๆหมายแถว สายคลองจินดาแล้วครับ วันนี้มากับ นะครับเจ้าเพชรสีนิลนะครับ มาตามล่านก คูอ่างนะครับ ได้ยินเสียงขันโยนอยู่ข้างในนี่ครับ มันมีนกป่าคูอ่างอยู่ 2-3 คำนะครับนั่นไปแล้วตีอะไรไปนู่นแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นแถวๆนี้นะครับ ด้านนู้นก็มีนะครับหนึ่งตัว นะครับ พางมะเนียดก่อนครับพางมะเนียดเรียบร้อยแล้วครับ ผมว่าจะขึ้น ตรงเสานู้นนะครับเสาตรงนี้ ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น นะครับไปลองขึ้นนกดูครับ ว่าจะได้สักแต้มหรือเปล่าครับวันนี้ ฝากติดตามรับชมนะครับช่องบอยนกเขาใหญ่ใจเย็นทีนิด เอาละครับ ขึ้นตรง มุมนี้แหละครับ นกขันอยู่แถวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะออกมาร่วมหรือเปล่า เอาตรงใกล้ๆที่นอนเขาแล้วครับน่าจะนอนแถวๆนี้แหละครับผมว่า หมายเช้าๆนี่ต้องเก็บใกล้ๆที่เขานอนนะครับที่ห่วงๆของเขาแล้วครับ เอาละครับลงมาร่วมแล้วครับ ไม่ใช่ตัวคูอ่างครับ ไม่ใช่ตัวคูอ่างครับ ยังไงครับ เสียงคูใช้ได้อยู่ เรียบร้อยแล้วครับแต้มแรก ครับเก็บนกครับ แต้มแรกครับอ้าวเจนิน ตีสายดุสายโหด เสียงพอใช้ได้ครับตัวนี้ แข้ง ก็ ตัวใหญ่ครับเต็มไม้เต็มมือครับตัวนี้ตัวแน่นดีนกสมบูรณ์ดีอยู่ ตาเขาแตก ไม่ใช่ตัวคูอ่างนะครับตัวนี้ เบาเบาเบาอ่ะ ฟ้ายังไม่เปิดเลยครับ ตัวกูอ่างน่าจะอยู่ด้านในนั่นครับ นะครับ ขึ้นอีกสักไม้สองไม้ครับเพราะว่ามีเวลาน้อยช่วงเช้านะครับ เดี๋ยว8 โมงกว่าผมก็ต้องทำงานแล้วครับอ่ะ ไม้ที่สองนะครับ มาโรงเรียนบ้านช้างนะครับ <laughs> ขึ้นนกไปแป๊บเดียว บินมาจากไหนไม่รู้ครับมาเหยียบเลยโอ้ย อะไรครับหลิวตันครับหลิวตันตาดำเป็ดเลยครับตาเพชรนิน ก็คงต้องปล่อยครับเดี๋ยว ขออนุญาตปล่อยนกก่อนครับ นี่แหละครับ ไม้ที่สามของเจ้าเพชรสีนิลครับ ผมจะมาตามเก็บนกเสียงเล็ก นะครับเรียกคำกูคำอยู่ตรงนี้แหละครับนี่ มาเป็นคู่เลย เจ้าเพชรสีนิลอยู่ตรงนี้นะครับย้อนแสงนิดนึง รอลุ้นกันครับว่าเขาจะมาตีนกต่อหรือเปล่าเรียกทั้งสองตัวเลยครับ ตัวฝั่งขวามือนะครับตัวหมายของผม มาทางซ้ายแล้ว โอ้ยตัวนั้นก็ปักธรณีดีครับตัวนั้น ไม่ธรรมดาหัวปักเลย ไอตัวเสียงเล็กนี่ค่อยๆเดินดึมๆมาแล้วครับนี่ นี่ครับคูแล้วครับ ค่อนข้างระวังตัวนะครับเจ้าตัวนี้ เห็นไหมน้อเนี่ย ย้อนแสงเลยวันนี้ กูเก่งซะด้วย ยังไงน้อจะเห็นเอาโชว์ตัวหน่อยที่ลูก เดินออกมาจาก นี่คารมดีด้วย เจอมวยคู่เอกแล้วครับ เรียกคำคูคำครับเจ้าตัวนี้ อารมณ์พอมีฟัง เอาละครับ ได้ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> มัวแต่คุยโทรศัพท์อยู่พอดีสายเข้าพอดีนะครับ หันมาโดดเหยียบปั๊บเลย เลยไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนนะทั้งสองตัวเนี่ย โอ้ยเซ็งเลย หันมาปุ๊บโดดปั๊บเลยครับ เอาตัวลงมาดูครับว่าเป็นตัวไหน เจ้าเพชรสีนิลเก็บแต้มสองครับ ไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมีย แต่แข้งแตกดีครับตัวนี้ มาดูแข้งอีกทีหนึ่งก็แข้งใหญ่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็ไปดูที่บ้านครับ สองตัวนี้เสียงดีทั้งสองตัวนะครับ คงจะขังลืมนะครับ แต้มสองครับเจ้าเพชรสีนิลจัดให้ เอ้าลูกเอ้า แผนกถอนขน <laughs> ครับก็ นี่แหละครับ เหมือนเดิมเช่นเคยครับ ได้เชลยมาก็ต้องถ่ายให้ดูสักหน่อย วันนี้มีเวลาขึ้น3ไม้นะครับ ก็ไปตามตัวหมายล้วนๆเลยแหละครับ ไปตามตัวครูอ่างก็ไม่ได้นะครับ ได้ตัวครูธรรมดา ตัวนี้ก็ตัวหมายครับ ตัวนี้ เจ้าเสียงเล็กคารมนะครับ เข้ามา2ตัวนะครับนะ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ ตัวที่โดด น่าจะเป็นคู่นี้แหละครับ ไม่ตัวไหนก็ตัวผู้ ตัวไหนตัวผู้ตัวเมียอีกตัวหนึ่งต้องไปตามดูครับว่า เจ้าเสียงเล็กคารมเนี่ย จะยังอยู่หรือเปล่านะครับ อยู่โรงเรียนบ้านฉางนะครับ ที่ผมไป ตามหลายรอบแล้ว ตรงนั้นมีนกคารมดีนะครับ มีขัด2ขัด3ให้ได้ฟังนะครับ แต่ตัวนี้ก็โหลายสนับปีกนะครับ แตกง่าม ซ้อนกันดีทีกันดีนะครับ ตัวนี้ ดูจาก ลักษณะท่าทางแล้วนะครับ นี่ปากนะครับ ดูเหมือน นะครับ ป้อนลูก นะครับ แต่ลูกคงจะโตแล้วครับ ดูจาก ร่องรอยนะครับร่องรอยตรงปาก กับหัวเขานะครับตรงชนกันนะ นี่แหละครับ ตะเกียบตูดก็ชิดดีนะครับ แข็งดีชิดดี ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเจ้าเสียงเล็กคารมหรือเปล่านะครับ มองไม่ทันจริงๆครับ มัวแต่พอดีสายโทรศัพท์ สายเข้าพอดี มองไปก็โดดเหยียบปั๊บแล้วครับ ตัวนึงก็บินออกไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนแล้วคราวนี้ แต่ตัวนี้ถ้าเป็นตัวเมียก็ใช้ได้นะครับ ดูลายหนาปึ๊ก ตัวเมียก็ เสียงกลางไปใหญ่ครับตัวเมีย เห็นเวลาตอนอยู่ด้วยกันนะครับเขา ปักธรณีนะครับตัวนี้ ถ้าเป็นตัวเมียนะครับ ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งถ้าไม่ใช่ตัวเสียงเล็ก นะครับแข้ง ก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้ครับ นี่ครับหมึกใต้ตาก็ดูค่อนข้างจะแทงๆนิดนึงนะครับ50-50 ครับตัวนี้ไม่ตัวผู้ก็ตัวเมียแล้วครับ ดูไม่ขาดจริงๆตัวนี้ ก็ไปดูในกรงรวมอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนั้นผมใส่กรงรวมใบใหญ่ไว้ ตัวนี้เห็นว่าเป็นตัวหมายที่ผมต้องการนะครับ เสียงเล็กคารมนะครับ รอลุ้นกันครับว่าจะใช่ตัวหมายหรือเปล่า เวลาเขาขันโยนนะครับ ขาสั้นนะครับ ลายสนับปีกหนามากๆสวยยิบเลยเนี่ยทียิบเลย ไปดูอีกหนึ่งตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งผมก็ใส่กรงรวมใบใหญ่ไว้ครับ นี่แหละครับ ก็เป็นตัวผู้นะครับไม่ได้ยินเสียงขันโยนขันอะไรเข้ามาก็คูแล้วก็โดดเหยียบเลย ไม่รู้ว่าเป็นนกจีกุกนะครับ เสียงก็ ยังไม่ฟังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ครับ ก็ใส่กรงรวมไว้ก่อน นกที่อยู่ในกรงรวมพวกนี้ผมนะครับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปหมดแล้วนะครับ8ตัว ก็ จะคัดแต่เด็ดๆไว้นะครับ ตัวไหนไม่เด็ดตัวไหนไม่สวยไม่ลักษณะไม่ดีก็จะปล่อยแล้วครับต่อไปนี้ ตัวนี้ก็ลักษณะใช้ได้ครับ เสียงก็ ฟังไม่ค่อยชัดเจนมากเท่าไหร่ รอเช็คก่อนครับรอ ดูลักษณะให้มัน แน่ชัดอีกทีหนึ่ง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ออกต่อวันหยุดช่วงเช้าๆครับมีเวลาแค่6 โมงเช้าถึง8 โมงนะครับเพราะผมก็มีงานประจำของผมนะครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็ออกช่วงเช้าเช่นกันครับ เจอกันใหม่อีกหนึ่งคลิปนะครับพรุ่งนี้จะไปตามนกคูอ่างซะหน่อยครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามนะครับผลงานนกต่อในค่ายของผมยังมีอีกหลายตัวนะครับนอกจากเจ้าเพชรศรีนิน มีเจ้าทุ่งสงนะครับแล้วก็อีกหลายตัว เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะเอาออกสัก2ตัวนะครับดูอากาศ ดีๆก็จะเอาออก2ขุนพลเลย ถ้าฟ้าครึ้มๆหน่อยก็ตัวเดียวพอครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ